วันนี้นะวินมีรถหนึ่งคันมานำเสนอครับ คันนี้เป็นเจ้า Toyota Camry ครับผมนะ ราคาหลังหักส่วนลดนะครับ เหลือเพียงแค่ 587,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า 20,000 บาทนะ รับประกันได้สูงสุด 2 ปี 20,000 โลเลย Camry ผ่อนเดือนละ 9,600 บาทเนี่ย มาดูกันรอบๆคันคันนี้กันดีกว่านะครับผมมา สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับวินเช่นเคยครับที่ Perfect Car ครับโชว์รูมรถมือสองกรุงเทพที่ใหญ่ที่สุดในย่านศรีนครินทร์ครับผมนะฮะวันนี้นะวินมีรถหนึ่งคันมานำเสนอครับคันนี้เป็นเจ้า Toyota Camry ครับผมนะตัวนี้เปลี่ยนโฉมมาเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นปี 2015 นะครับผมคันนี้เครื่องยนต์ 2.0 นะครับเบนซินล้วนนะครับรุ่นย่อยเป็นตัว G นะครับผมเกียร์อัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะครับผมคันนี้ราคาหลังหักส่วนลดนะครับเหลือเพียงแค่ 587,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 587,000 บาทจากป้ายแดงเนี่ยเรียกว่าล้าน3ล้าน4กันเลยทีเดียวนะตัวนี้นะ Camry แบบนี้นะครับผมคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 9,600 บาทเท่านั้นเองนะครับ 9,600 บาทเท่านั้นตลอดอายุสัญญาเลยนะครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79% ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนมูลค่า 20,000 บาทนะรับประกันได้สูงสุด 2 ปี 20,000 โลเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ระบบเบรกนะครับผมจัดให้เต็มเลยนะครับผมมาดูกันรอบๆคันคันนี้กันดีกว่านะครับผมมา เริ่มต้นที่ด้านหน้าเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะมี daytime running light มาเรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียม รวมถึงไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม แล้วก็ไฟตัดหมอกก็มีมาให้แล้ว เซ็นเซอร์ด้านหน้าเรามีมาให้ 2 จุดครับ รองรับกับระบบ Park Sensor นะครับ ที่จะมีเดี๋ยวผมพาไปดูในตัวรถกันนะครับผม มาส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมาคู่กับล้อแม็กนะอลลอยขอบ 16 นิ้วนะคันนี้นะครับผม ใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ยางก็เป็นยางปี 2021 เลยนะครับ ยังใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับ ดอกยางยังเยอะอยู่เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านข้างนะ มาดูโครงสร้างกันนิดนึง นะครับ นี่เลยแผ่นเพจครับอยู่ที่เดิมนะน็อตหัวประตูไม่เคยไขนะครับผมลองดูได้เลยนะ ก็นี่ครับ จุดอาร์คจากโรงงานนะครับรอยเชื่อมรอย spot นะครับผมเดิมๆเลยนะครับ คันนี้ก็ภายในเป็นเบาะสีเบจนะสีเบจตัดกับสีดำแล้วก็ลายไม้สีน้ำตาลเนี่ยให้อารมณ์ความหรูหรามากๆเลยนะครับผม เรียกว่าแล้วก็รถเนี่ยเป็นรถ บริษัทนะ service เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับคันนี้นะครับเช็คประวัติได้เลยนะครับใครอยากดู report นะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลๆนะอยากดู report ว่ารถมีเข้า service ประวัติยังไงนะครับมีอุบัติเหตุตรงไหนไหมนะครับสามารถทักเข้ามาขอได้เลยนะชอบคันไหนนะครับผมถ้า Camry เนี่ยเราขอดูให้ได้ทุกคันเลยนะครับมาดูด้านข้างด้านนี้เช่นกันครับเดิมๆเหมือนกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับผมใครหาอยู่นะตัวนี้คุ้มมากๆนะผ่อนเดือนละ Camry ผ่อนเดือนละ 9,600 บาทเนี่ย ถือว่าถูกมากๆนะราคาตั้งเนี่ยถูกกว่า Vios ป้ายแดงอีกนะครับผมราคานี่ถูกกว่า Vios อีกนะ Vios ก็เริ่มต้นเนี่ยประมาณสัก 69,000 บาทแล้วนะครับผมสำหรับตัวเริ่มต้นของ Vios นะนี่ได้ ลดงบมานิดนึงด้วยนะครับได้ รถที่ค่อนข้างใหม่มากๆเลยนะครับแล้วก็เป็นรถคนละไซส์เลยนะครับคันนี้ก็เป็นรถเก๋งไซส์ใหญ่นะโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับนี่ตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมา4จุดนะครับเครื่องยนต์เป็นระบบ D4S แล้วเรียบร้อยนะครับเครื่องยนต์เป็น 2.0G ก็มีบอกอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับผมทะเบียน3049คันนี้เลยนะครับผมด้านท้ายเปิดมาโอเคนะครับ ผมพาไปดูฐานท้ายกันว่าโครงสร้างเขาเดิมไหมนะครับผมนี่เครื่องมืออยู่ครบนะนี่นะครับรอย เรียกว่ายาแนวจากโรงงานนะครับผมเป็นสีไข่แบบนี้นะครับเดิมแน่นอนนะครับเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะฮะล้ออะไหล่ก็ยังมีอยู่นะเดิมๆนะครับคันนี้ เรียกว่าสภาพพร้อมใช้งานนะครับผม โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับออปชันคันนี้มีอะไรมาให้บ้างนะครับไปดูกันครับ นะครับผมตอนนี้วินก็เข้ามาอยู่ด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับภายในก็กว้างขวางมากๆครับตามสไตล์ รถเก๋งใหญ่ไซส์เขาเรียกว่าอะไร D segment เลยนะครับผมมาคันนี้นะครับกระจกด้านข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับผมรวมถึงเปิดขึ้นลงไฟฟ้าออโต้ทุกบานนะครับสามารถ control ได้จากคนขับแล้วก็แผงประตูทุกบานได้เลยนะครับมี central lock นะครับผมกุญแจก็จะเป็นระบบ immobilizer นะครับเป็นกุญแจ keyless แล้วเรียบร้อยนะครับโอเคนะครับนี่ครับด้านนี้ก็จะมีเป็นในส่วนของ park sensor ครับ Blind Spot Monitor แล้วก็ Traction Control ตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วเรื่องระบบความปลอดภัยครบครันแน่นอนนะครับผม Push Start อยู่ด้านนี้ขออนุญาต start เครื่องให้ฟังเสียงกันเล็กน้อย ครับผมมาแล้วก็มา โอเคนะครับด้านพวงมาลัยเนี่ยครับก็จะเป็น พวงมาลัย multifunction ทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้ก็ control หน้าจอตรงนี้นะระบบควบคุมนะครับผมแล้วก็ส่วนตรงนี้ก็เป็นระบบ บันเทิงแล้วกันนะวิทย์ควบคุมวิทยุอะไรพวกนี้นะครับสามารถกดปิดเสียงเปิดเสียงนะจากตรงนี้ได้เลยนะครับเป็น นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับมี cruise control มาด้วยแล้วนะที่มือขวาของผมนี่นะครับมี cruise control ขับทางไกลก็สามารถล็อกความเร็วได้นะไม่ต้อง บังคับ คันเร่งตลอดนะครับก็กดเพิ่มลดความเร็วจากมือได้เลยนะครับตัวนี้ยังไม่เป็นเกียร์ถุงนะครับยังไม่เป็นเกียร์ถุงก็เป็น gen แรกๆนะก่อนที่เปลี่ยนเป็นโฉมนี้นะครับปี 15 นะครับผมนี่ตัวนี้ก็มี wireless charger มาให้เรียบร้อยนะครับอยู่ด้านนี้นะครับสามารถเปิดปิดได้ตรงนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบ USB AUX ครับอันนี้ทั่วไปเนาะแล้วก็มี power outlet อยู่ด้านนี้นะครับ โอเคแอร์เป็นออโต้เรียบร้อยแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวานะครับตัวนี้ก็เป็น แผงควบคุมพวก วิทยุนะครับผมรวมถึงไฟฉุกเฉินก็อยู่ตรงด้านนี้นะครับนี่ สัญลักษณ์แสดงว่ารถล็อกอยู่นะครับแล้วก็แน่นอนครับ Camry รถไซส์ใหญ่นะ มีผ้าม่านด้านหลังมี2จุดนะครับด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็มีหลังสุดเลยก็มีเป็นผ้าม่านไฟฟ้านะครับผมนี่ ขึ้นโอเคนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับไมล์เพียง 158,707 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะวันที่ถ่ายทำวันนี้นะครับผมก็ถือว่าใช้งานมาไม่ได้มากเลยนะทั้งที่เขาเป็นรถบริษัทนะครับผมรถอายุเนี่ยปีที่ 6 เข้าปีที่ 7 แล้วนะครับผมยังใหม่มากๆนะครับผมแล้วก็คันนี้มีตำหนิมาบ้างหน่อยนึงเดี๋ยวพาไปดูกันนะตรงไหนโอเคนะครับเบาะด้านนี้ก็นี่ฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารครับเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็นี่ครับฝั่งผู้โดยสารเนี่ยสามารถปรับได้นะคนขับก็ปรับให้ได้เลยนะครับไม่ต้องเอื้อมมือไปแบบนี้ละนะครับผมนี่ตรงนี้มีให้นะครับผมนี่ปรับเลื่อนหน้าถอยหลังครับผมเอ็นไปด้านหลังเอ็นมาด้านหน้าครบครันเลยนะครับผมเรียกว่า น่าใช้งานมากๆนะในราคาที่ถูกกว่า Vios นะย้ำกันอีกทีว่าถูกกว่า Vios นะครับผมเดี๋ยวไปดู ด้านหน้าบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูกันไปกันครับ ชึบ โอเคครับมาถึงด้านหน้าแล้วนะสำหรับเจ้า Camry 2.0G ปี 2015 คันนี้นะครับผมมาดูกันตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่าเครื่องยนต์ฝาเขียวเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้ก็เป็นระบบ Dual VVTi เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็คันนี้ครับที่ผมบอกไว้เมื่อ กลางคลิปเนาะคันนี้มีตำหนิเล็กน้อยนะฝากระโปรงเนี่ย เคยแกะทำสีมานะครับผม เคยแกะทำสีมาแต่ว่าไม่ได้มีชนหนักแน่นอนนะครับผมก็มีทำสีบ้างสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยนะ ก็ใครหาอยู่นะครับรับรองว่าคุ้มมากๆนะครับผม รีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับของดีอย่างนี้มีไม่กี่คันนะถูกมากๆเลย แล้วเดี๋ยวผมสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นให้กันอีกทีครับผม ไป ครับก็มาถึงตอนท้ายกันเรียบร้อยนะสำหรับเจ้า Camry คันนี้นะครับปี 2015 สีดำหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผมคันนี้ราคาหลังหักส่วนลดนะครับเหลือเพียงแค่ 587,000 บาทเรียกว่าถูกกว่า Vios อีกนะครับถูกกว่ารถเก๋งไซส์เล็กอีกนะครับผมคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 9,600 บาทนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79% ต่อปีเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็นะครับฟรีในส่วนของค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ครับค่าโอนมูลค่า 20,000 บาทนะครับผมแล้วก็มีรับประกันให้ด้วยนะครับ2ปี 20,000 โลนะครับระบบเบรกนะครับเครื่องยนต์เกียร์นะครับผมแล้วก็ ใครที่กำลังสนใจนะครับ ก็โทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเบอร์ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ การ รับรองรับประกันนะครับ เรามีเอกสารยืนยันให้ชัดเจนครับ เดี๋ยวเชิญมาดูพร้อมกันเลยนะครับ คันนี้เป็นคู่มือ Book Service นะครับของทาง Perfect Car นะครับ นี่ก็มีโลโก้อยู่ด้านนี้นะ ภายในก็จะบอกรุ่นรถครับ สีรถเลขตัวถังนะครับ เลขเครื่องยนต์แล้วก็ทะเบียนนะครับ ชื่อเจ้าของรถที่อยู่นะครับ ชื่อพนักงานขายเบอร์โทร รวมถึงเบอร์โทรที่ทำงานแล้วก็ลายเซ็นผู้จัดการอยู่ด้านนี้นะครับผม โอเค ชึบส่วนหน้าที่2ก็เป็นการตรวจเช็คนะครับ 25 รายการรวมถึงเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับผมก็ใครหาอยู่ก็รีบเลยนะ สีดำหล่อๆแบบนี้เครื่อง 2,000 ตัว G เนี่ยราคาไม่ข้าม 600,000 มีแค่คันนี้นะ คันเดียวเลยนะครับผมใครหาอยู่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ใครหาดูรถรุ่นไหนอยู่ ยังไม่ได้ทำคลิป อาจจะมีคันที่ลูกค้าทุกท่านหานะครับ ก็ลองโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับยังไงวันนี้วินขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ